คุณผู้ชมคะผ้าไทยของเรานะคะ ไม่ว่าจะผ่านเวลาไปนานขนาดไหน แต่เอกลักษณ์ความปราณีตความงดงามต้องบอกเลยว่าไม่แพ้ใคร ผู้ที่ชื่นชอบในการสวมใส่ผ้าไทยต้องไม่พลาดกิจกรรมนี้ค่ะ ใส่ผ้าไทยไปเดินห้าง ทางด้านของนางดนิตาสมจิตประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดพิษณุโลกที่เตรียมจัดกิจกรรมใส่ผ้าไทยไปเดินห้าง ภายใต้โครงการผ้าไทยใส่ให้สนุกตามแนวพระดำริสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริสิริวัณณวรีนารีรัตน์ระดับจังหวัดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อส่งเสริมการใช้และสวมใส่ผ้าไทย ซึ่งกิจกรรมนี้จะเชิญชวนผู้ที่สนใจร่วมใส่ผ้าไทย ตัดเย็บผ้าไทยด้วยภูมิปัญญา จากนั้นถ่ายภาพโดยใช้สถานที่ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพิษณุโลก และนำภาพมาปริ้นที่ชั้นหนึ่งลานโปรโมชั่น เมื่อได้รับภาพแล้วก็จะนำไปติดที่บอร์ดเพื่อเปิดการโหวตและจะเปิดรับภาพถ่ายตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่แปดกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ค่ะ
ส่วนวิธีการโหวตนะครับจะโหวตผ่านสติกเกอร์ที่จะจำหน่ายณจุดบริการลานโปรโมชั่นดวงละ สิบ บาท ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และจะจัดบอร์ดสำหรับติดสติกเกอร์ก่อนที่คณะกรรมการจะพิจารณาจำนวนผลรวมของสติกเกอร์ หากภาพของท่านใดได้รับสติกเกอร์สูงสุดจะได้รับรางวัลนะครับ ก็แบ่งเป็น สี่ ประเภทดังนี้ ประเภทที่หนึ่งครับ สุภาพบุรุษรับรางวัล หนึ่งหมื่น บาท ประเภทที่สอง สุภาพสตรีรับรางวัล หนึ่งหมื่น บาท ประเภทที่สามครับ แอล จี บี ที คิว พลัส นะครับ รับรางวัล หนึ่งหมื่น บาท และรางวัลชมเชย ห้า รางวัล รางวัลละ สองพัน บาท โดยจะประกาศผลการโหวตผ่านเพจใส่ผ้าไทยไปเดินห้าง และจะมีการจัดเดินแบบผ้าไทยพร้อมมอบรางวัลให้กับผู้ชนะการประกวด ภายในเดือนกันยา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ด้วย